สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวัน จันทร์นะครับที่ สิบสาม นะฮะถือว่าเข้ากลางเดือนแล้วนะครับวันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีครับทำอะไรต้องระมัดระวังกันละเอียดนะครับแล้วก็เป็นพิเศษนะครับในช่วงนี้อาจจะมีเหตุแบบ ปุบปับฉับพลันนะฮะมีเหตุอะไรที่แบบขลุกขลักนะครับช่วงนี้ดาวมันทำมุมให้เรื่องของอุปสรรคมันเกิดนะครับในช่วงวันนี้นะฮะทีนี้ครับมันมีเรื่องของนี่ครับคลิปนะฮะดาวพุธเขาย้ายนะครับนี่พุธเขาย้ายวันที่สิบเอ็ดนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีสี่ราศีนะครับที่ได้ประโยชน์นะจากการที่ดาวพุธย้ายมากที่สุดนะครับมันเป็นประโยชน์เรื่องของบางคนก็เป็นเรื่องเงินทองนะฮะบางราศีบางคนก็จะเป็นเรื่องของการงานนะครับหรืออะไรก็ตามลองเข้าไปรับชมได้แล้วก็เราจะได้โฟกัสเป็นพิเศษว่า เอออะไรที่มันเด่นๆนะเราก็จะได้ไปพุ่ง มุ่งเรื่องนั้นนะฮะมันก็จะทำให้มันประสบความสำเร็จได้ไวขึ้นประมาณนี้นะครับหรือว่าถ้าเงินมันเด่นเงินก็โฟกัสเรื่องเงินนะครับมันก็จะได้เงินมากขึ้นก็ได้นะครับลองดูนะโอเคนะฮะแล้วก็นะครับเรื่องของในช่วงนี้นะครับ ดาวย้ายนะครับดาวอังคารเขาย้ายนะครับดาวอังคารเนี่ยย้ายเมื่อวันที่สิบสองนะฮะเมื่อคืนนี้นะครับก็ย้ายตอนสองทุ่มเศษๆนะฮะฉะนั้นนะครับดาวอังคารย้ายอันเนี้ยน่ากังวลนะครับต้องห่วงนะฮะดาวอังคารย้ายรอบนี้ ในดวงเมืองนะครับโคจรไปเจอดาวมฤตยูนะครับในดวงเมืองนะฮะแล้วก็โคจรเล็งดาวพระเสาร์นะครับแล้วก็ดาวพฤหัสนะครับในดวงเมืองนะครับฉะนั้นมันจะเกิดเพศภัยความรุนแรงนะครับเรื่องฟืนไฟเรื่องระเบิดนะครับแล้วก็เรื่องนึงนะฮะ อันนี้ต้องเตือนต้องระวังนะครับแล้วก็ขีดเส้นใต้ไฮไลท์ครับระวังเรื่องของการคิดสั้นนะครับคิดสั้นคิดร้ายต่อตัวเองหรือคิดร้ายต่อผู้อื่นหรือคนใกล้ตัวนะครับเราอาจจะเคยเห็นหรือได้ยินข่าวนะครับเออช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าครอบครัวมีปัญหานะครับโอ้อยู่คงอยู่ลำบากแล้วนะฮะแล้วก็แหมจะไปไม่ไปคนเดียวด้วยนะครับก็สงสารนะฮะลูกเมียครอบครัวนะฮะเขาไปด้วยกันทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคืออันตรายนะฮะคือต้องเตือนนะครับมันจะมีเหตุอะไรเหล่านี้บ่อยขึ้นนะครับจากนี้ไปนะแล้วก็เรื่องของยานพาหนะนะครับรถยนต์นะฮะหรือว่าพวก ขนส่งทั้งหลายนะครับเนี่ยมันจะมีเหตุเกี่ยวข้องกับเรื่องของรถบัสรถตู้รถทัวร์หรือว่า สถานที่ที่มีคนเยอะๆนะครับแล้วก็ฟืนไฟครับอืมเนี่ยเรียกว่ามาแล้วนะครับมันจะเป็นจังหวะหรือวงรอบของดวงเมืองนะครับ วงรอบช่วงนี้มันจะเป็นเรื่องของร่างกาย บาดเจ็บ ทำร้ายนะครับทำร้ายตัวเราทำร้ายรอบข้างแล้วก็อุบัติภัยเกี่ยวกับยานพาหนะนะครับแล้วก็ฟืนไฟนะครับเน้นย้ำนะฮะใครที่มีบ้านมีโรงงานมีออฟฟิศนะครับช่วงนี้อาจจะต้องเตรียม เรื่องของอุปกรณ์เรื่องของดับไฟอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็คอยดูพวกปลั๊กไฟนะครับใครที่บ้านหรือร้านหรือโรงงานนะครับปลั๊กไฟหรือฟืนไฟนะครับนี่แหละเรารู้ดวงเพื่อป้องกันและแก้ไขจะได้แก้ได้ทันเวลานะเพราะว่าถ้าเราไม่รู้ดวงเนี่ยเราอาจจะทำงานโดยทั่วไปนะครับแล้วก็บางทีมันก็มีหลุดหลงหลงลืมลืมอะไรบ้างนะครับแต่เราดูดวงแต่ละวันผมก็จะมาพูดล่วงหน้าก่อนที่ดาวจะย้ายหรือว่าก่อนที่เหตุมันจะเกิดแล้วเราก็จะได้ป้องกันได้นะครับเอาใช้เอาไปใช้เกิดประโยชน์แล้วกันนะฮะโอเคครับวันนี้เลขแล้วก็สีมงคลนะครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือ เลขเจ็ดนะครับเลขต่อมาครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือเลขสามนะฮะเลขต่อมาครับคือเลขศูนย์นะฮะแล้วก็เลขสุดท้ายคือเลขเก้านะครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลขหนึ่งนะครับสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีเหลืองนะฮะสีต่อมาครับคือสีส้มนะฮะสีต่อมาคือสีน้ำเงินนะครับและสีสุดท้ายคือสีเขียวนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆคือสีแดงนะครับประมาณนี้นะฮะช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับเออที่พูดถึงนะฮะเรื่องของอุบัติภัยแล้วก็เรื่องของอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ต้องเตือนนะครับในช่วงนี้คนมิจฉาชีพนะครับเนี่ยดาวพุธช่วงนี้ผมจะลงคลิปนะครับ ทีหน่อยเพราะว่ามันมีดาวที่เขาย้ายเยอะที่ผมบอกครับว่า ช่วงเดือนนี้ดาวย้ายมากที่สุดในรอบหลายสิบปีแล้วนะครับมันไม่ค่อยได้ย้ายอะไรขนาดนี้แบบเดือนนี้มาก่อนเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่ามันจะมีเหตุเพศภัยจะมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเราชีวิตคนข้างตัวแฟนเราลูกเราอะไรอย่างนี้นะครับฉะนั้นเราก็ได้เตือนหรือว่าให้ระมัดระวังอะไรบ้างและเรื่องดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างเราก็จะได้เกาะขบวนนะครับ ขบวนแห่งโชคลาภนะครับมันก็จะเกาะขบวนมันก็จะได้สิ่งดีๆเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะมีคลิปนะครับอะไรที่ดีๆอะไรที่ต้องระวังอะไรที่เด่นเป็นพิเศษนะครับเรา เดินตามดาวนะครับแล้วเราก็จะได้ปลอดภัยด้วยแล้วเราก็จะได้มีโชคลาภแล้วเราก็จะได้พ้นเคราะห์นะครับหรือว่าอะไรที่มันจะแย่กำลังจะอยู่ในจุดวิกฤตที่สุดเราก็จะได้พ้นสิ่งสิ่งนั้นมานะครับโอเคเนาะประมาณนี้ครับ ช่วงนี้ครับแล้วก็ เออวันก่อนนะฮะผมลืมไป วันก่อนไปทานอาหารชนิดหนึ่งมานะฮะมันหายากนะใครที่เคย อาจจะเคยกินนะฮะหรือว่าเคยได้ยินไหมฮะชื่อกะลอจีนะฮะหรือกะลอจีนะฮะแล้วแต่จะเรียกมันเป็นอาหารของคนจีนแต้จิ๋วนะครับหายากนะแต่ผมว่าบางจังหวัดมีนะฮะ ผมว่าใครที่อยู่รุ่นรุ่นผมน่าจะเคยได้ทานฮะกะลอจีนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่เคยทานก็ไม่เป็นไรนะครับเปิดดูใน Google ได้นะครับมันเป็นแป้งนะฮะเอาเอาแป้งข้าวเหนียวนะครับมากวนคนนะครับให้ข้นเลยนะแล้วก็เอาน้ำร้อนเติมมานะฮะแล้วก็จากนั้นก็เอาไปนึ่งนะครับมันก็จะเริ่มเหนียวๆแล้วแล้วก็ค่อยเอาไปทอดนะครับน้ำมันอ่อนๆประมาณนะครับแล้วสุดท้ายก็เอาไปคลุกงาแล้วก็น้ำตาลนะฮะนี่แหละนะครับมีที่ไหนมีแนะนำบ้างนะฮะผมชอบทานนะฮะเผลอไปไปต่างจังหวัดมาแล้วไปเจอนะครับ ใครที่มีกะลอจี้นะฮะเออหายากนะยุคปัจจุบันไม่ค่อยมีคนทำนะฮะมันเป็น งานเทศกาลนะครับงานเทศกาลเขาก็จะ ค่อยมาทำนะครับแต่ว่ามันเป็นร้านเฉพาะนะฮะ หายากหายากนะครับประมาณนี้ครับโอเคเนาะหลักๆก็คงก็เตือนนะฮะช่วงนี้ดาวย้ายหลายดวงผมก็ห่วงและเพื่อนๆหลายท่านนะครับก็ห่วงหลายเรื่องเออมันมีอย่างนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับในการอนาคตนะฮะ เดี๋ยวดาวมฤตยูโคจร ที่โคจรมาอยู่ในเรื่องของการเงินนะครับอยู่เจ็ดปีถูกไหมครับซึ่งมันจะตรงนะครับกับเรื่องของระบบของการเงินรูปแบบใหม่นะครับสังเกตไหมฮะเงินดิจิตอลเยอะขึ้นเงินที่ยุคปัจจุบัน ใครที่เดี๋ยวนี้นะผมไม่ค่อยได้พกเงินนะฮะ แล้วแต่ก่อนนี่ไม่พกเงินไม่ได้เลยทำอะไรก็ต้องควักเงินเป็นแบงค์เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอช่วงโควิดนะฮะเราก็กลัวๆนะฮะก็ไม่ค่อยอยากหยิบจับก็เลยใช้ สแกนนะฮะหรือว่าก็โอนอะไรพวกนี้นะครับมันจะสะดวกกว่านะครับก็เลยกลายเป็นไม่ค่อยใช้เงินนะฮะเดี๋ยวครับ มันจะมีธนาคารรูปแบบใหม่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับคือเขาเรียกว่า virtual bank นะฮะคือธนาคารที่ไม่มีตัวตนเป็นรูปร่างเป็นธนาคารที่แบบเห็นเป็นตู้เห็นเป็นอาคารปลูกสร้างไม่มีนะฮะ virtual มันหมายถึงเรื่องของธนาคารแบบ เสมือนนะฮะธนาคารเสมือนนะครับ ก็คือมีการโอนเงินก็ทางโทรศัพท์นะเออยุคปัจจุบันนะฮะแล้วก็ ทั้งโอนเงินนะครับทำนิติกรรมทุกอย่างครับทั้งกู้ยืมสินเชื่อนะฮะ เราจะคุยกันทาง ออนไลน์อย่างเดียวนะครับ โดยที่ไม่มีสาขาเนี่ยถูกไหมฮะเออถ้ามีสาขาเราก็จะเห็นนะครับหลายๆแบงก์มีสาขาตามห้างตามอะไรอย่างนี้ฮะ Virtual Bank จะไม่มีเป็นรูปเป็นร่างครับแต่อาจจะมีสำนักงานใหญ่เท่านั้นนะฮะแต่ว่าไม่มีเป็นสาขาย่อยออกมาตามต่างจังหวัดครับไม่เลยครับ เขาจะคุยกันทางออนไลน์เท่านั้นนะฮะแล้วก็ทั้งกู้ทั้งยืมทั้งสินเชื่อนะฮะหรือมีอะไรก็ตามนะครับมันเป็นธนาคารเสมือนนะครับแต่ว่ามีนิติกรรมทำอะไรทุกอย่างเหมือนธนาคารจริงทุกอย่างเป๊ะเลยนะครับเนี่ยนะฮะเนี่ยสิ่งที่จะเกิดนะครับเนี่ยแล้วก็มันจะตรงกับช่วงที่ดาวพฤหัสนะครับโคจรถ้าตาม สถิติของดาวแบบนี้นะครับดาวพฤหัสเมื่อไหร่ที่โคจรเดี๋ยวปีนี้ครับเขาจะโคจรทับนะครับคนราศีเมษและเดี๋ยวปีหน้านะครับอ่าอันนี้น่าสนใจครับดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่เรือนการเงินนะครับผมว่ามันจะเกิดเรื่องราวแบงก์เสมือนแบบนี้ครับหรือว่าธนาคารที่ไม่มีธนาคารที่เราไม่เห็นรูปร่างนะครับแต่ว่า มันจะมีธนาคารที่เราใช้แล้วก็มีเสมือนจริงทุกอย่างประมาณนี้นะครับพอเห็นภาพเนาะผมว่า เนี่ยนะฮะจะเกิดขึ้นนะครับโลกเรามันจะเป็นจะเจอในหรือว่าจะมีอะไรที่มันหยิบจับไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมเงินปัจจุบันเป็นเหรียญเป็นแบงก์ก็หยิบจับมาได้แล้วนะครับมันก็ค่อยๆหายไปนะครับธนาคารมันก็ยังมีแต่ดันเป็นธนาคารที่ มองไม่เห็นของจริงนะฮะแต่ว่าทำนิติกรรมทุกอย่างได้จริงแบบนี้นะฮะเนี่ยคุณจะคุยกับ จะมีพนักงานนะฮะหรือว่าจะเป็นบอทเป็นอะไรก็ตามนะครับเนี่ยแบบนี้นะฮะแล้วแบงก์พวกนี้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นแบงก์เดียวนะครับคือเขาจะใครที่มีเงินทุนนะฮะประมาณ ห้าพัน ล้านนะฮะและก็จะสามารถเปิดแบงก์นะครับตามหลักเกณฑ์เขาได้ครับถ้าเท่าที่เห็นนะครับมันมีบริษัทเกลนะครับแล้วก็ เอ เอส นะครับจะทำแบงก์แล้วนะแล้วก็อาจจะอนาคตอาจเป็นพวก True นะฮะเนี่ยจะเป็นแบงก์ Virtual Bank แบบนี้นะฮะนี่เอามาเล่าให้ฟังนะครับบางทีก็จะมีอะไรที่อัปเดตนะครับโลกเราในอนาคตนะครับซึ่งเวลาเราดูดวงเราก็จะรู้ว่าอะไรบางจะเกิดแล้วจะเกิดช่วงไหนนะครับแล้วมันจะมีรูปแบบอะไรแล้วสักพักหนึ่งนะ มันก็จะมีข่าวเหล่านี้ไล่ตามมาทีละปีสองปีนะครับพอเราพยากรณ์ในล่วงหน้าไว้สัก สองสาม ปี สามสี่ ปี สี่ห้า ปีนะฮะ แล้วพอใกล้ๆคำพยากรณ์มันก็จะมีเออกำลังจัดตั้งแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใหม่ๆนะฮะมันจะรันระบบตามเออมันก็ตรงเหมือนกันนะตามดวงชะตาประมาณนี้นะครับโอเคนะ หลักๆประมาณนี้ครับนี่วันก่อนผมไปทานนี่มาส้มตำนะฮะอร่อยดีนะฮะเพื่อนๆชอบทานส้มตำรสชาติไหนนะฮะผมชอบตำปูปลาร้านะฮะแต่ว่าก็ต้องเลือกปูนะแต่ว่าผมจะไม่ทานปูแต่ว่าเอาเหมือนกับมีกลิ่นมันนะฮะประมาณนี้ ชอบที่สุดคือปูปลาร้านะฮะชอบไหมเพื่อนๆชอบไหมฮะแต่ก่อนชอบตำไทยนะเพราะว่าแบบรสไม่ค่อยจัดนะครับหลังๆก็ก็แซ่บหน่อยนะฮะแล้วก็ที่พิเศษหน่อยนะฮะก็ตำขนมจีนนะฮะอันนี้ชอบมากเลยนะฮะแต่ทานมากไม่ค่อยได้ผมทานขนมจีนแล้ว มันมีปัญหานะครับร่างกายรวนๆนะฮะฉะนั้นก็ แต่ชอบเพ้อหน่อยก็เอาอีกแล้วนะฮะก็ประมาณนี้ครับสองอย่างตำปูปลาร้ากับตำขนมจีนเนี่ยเพื่อนๆชอบส้มตำรสชาติไหนฮะก็เขียนมาคุยกันนะครับวันก่อนคุยเรื่องของ ข้าวต้มมัดนะครับโอ้เพื่อนๆนี่แต่ละจังหวัดนี่เขาแตกต่างกันนะแต่ละภาคนะฮะบางภาคเป็นข้าวต้มผัดนะครับบางคนก็บางภาคนะครับเป็นเหนียวห่อกล้วยนะฮะแล้วแต่ชื่อเพียบเลยนะฮะโอ้ผมก็จดไว้เทียบเลยเออเป็นความรู้พิเศษนะครับมันก็ แต่ละจังหวัดแต่ละภาคก็มีชื่ออาหารแตกต่างกันนะครับเออส้มตำส้มตำเนี่ยเพื่อนๆ ชื่อเดียวกันไหมนะฮะ บางทีภาคหนึ่งเนี่ยมีคนละชื่อนะอย่างอีสานนะฮะเขาจะมีเรียกส้มตำมีหลายชื่อเหมือนกันนะฮะแต่ผมใครที่จังหวัดไหนนะครับเรียกส้มตำว่าอะไรบ้างนะฮะเขียนมาคุยกันบ้างนะครับเป็นความรู้นะผมก็จดจดไว้นะฮะภาคใต้ภาคเหนือตะวันออกนะฮะภาคกลางนะครับหรือจังหวัดอีสานเนี่ยแต่ละจังหวัดก็มีชื่อแตกต่างกันอีกเออเนี่ยก็เป็นความรู้พิเศษเขียนว่าคุยกันบ้างนะฮะส้มตำนะฮะเขียนหรือว่าหรือว่าเรียกอะไรกันบ้างครับประมาณนี้ฮะหรือท่านอยู่ต่างประเทศนะฮะเรียกส้มตำว่าอะไรครับเผื่อมีอะไรพิเศษ มีอะไรที่แบบเป็นทริคพิเศษนะฮะเอามาให้ฟังบ้างนะครับโอเคครับสุดท้ายฮะขอบคุณ Super Thanks ทุกวันนะครับขอบคุณมากนะฮะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ได้ติดตามชมกันมาแล้วก็ทั้งเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็ยินดีต้อนรับครับส่วนที่อยู่กันมานานก็ประมาณนี้ครับก็คุยๆกันประมาณนี้แล้วก็ ดูดวงกันต่อเนาะไปแล้วครับดูดวงสิบสองราศีครับชาวราศีมังกรกุมมีนถ้าเริ่มที่ราศีมังกรนะครับวันนี้คนมังกรเนี่ยทำกิจกรรมอะไรก็ตามรีบทำนะครับ ผมว่าหลายวันแล้วนะครับที่ ถือว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับดาวเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของภารกิจนะที่มันเยอะนะครับมันก็ยังสะสมเยอะเหมือนเดิมนะครับสัปดาห์นี้ก็ยังไม่แพ้กันนะฮะแต่ว่าข้อดีครับในช่วงนี้คือเรียกว่าถ้ามีลูกน้องบริวารนะครับหรือว่าจำเป็นต้องใช้ไว้วานใครก็ตามโอเคเริ่มใช้งานได้แล้วนะฮะทีนี้ครับมันมีดวงอย่างนะครับอารมณ์จะแรงเป็นพิเศษครับในช่วงนี้นะฮะอารมณ์มันจะร้อนๆครุกรุ่นหน่อยนะครับดาวอังคารช่วงนี้โคจรตำแหน่งเรือนภพอรินะครับหรืออุปสรรคนะครับฉะนั้นอารมณ์มันก็จะพุ่งพล่านนะครับรวมถึงนะดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์ครับอยู่คู่กับดาวอาทิตย์ครับมันเป็นดาวคู่ธาตุไฟมันมีทั้งแรงมีทั้งไฟนะฮะเห็นไหมพอเห็นภาพไหมครับเพราะว่าช่วงนี้มันจะมีเหตุให้แบบหนึ่งงานเร่งงานด่วนครับสองนะฮะคนรอบข้างนะฮะอาจจะฝีมือ หรือว่าไม่ค่อยไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานเราก็เลยกลายเป็นว่าต้องเป็น the แบกนะครับเป็น the แบกของ หน้าที่ของทีมนะฮะหรือภารกิจอะไรที่เราทำนะครับก็เรียกว่าช่วงนี้ภารกิจหน้าที่การงานค่อนข้างจะยุ่งๆหน่อยแต่ข้อดีคือจัดการแล้วก็ค่อยๆแก้เสียเรื่องได้นะครับช่วงนี้ดาวพุธนะฮะแล้วก็ดาวพระศุกร์นะฮะก็ยังโคจรโดดเด่นอยู่นะมันก็เลยทำให้มีโอกาสนะครับที่จะคุยเจรจาติดต่อต่อรองดีครับดาวพุธคือคำพูดวาจา ดาวศุกร์นะฮะมันดาวคู่ธาตุนะครับฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเวลาทำอะไรก็ตามมันจะมีคนช่วยเหลือดูแลแก้ไขคุยเจรจาราบรื่นอะไรประมาณแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นวันนี้เพราะว่าสรุปนะครับงานยุ่งพอสมควรคนรอบข้างไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานแต่ฝีมือการทำงานของเราค่อนข้างเก่งก็แปลว่าวันนี้ทุกเรื่องที่เข้ามาเราก็จะแก้ทีละเรื่องทีละเรื่องได้คุณมีไอเดียมีความคิดหรือว่ามีอะไรที่เราอยากทำทำได้นะฮะหรือว่าอยากพูดคุยอะไรก็ตามทำได้นะครับ ช่วงนี้ครับดาวการเงินนะฮะช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะมีเงินพิเศษเข้ามานะครับเงินมันเป็นเงินร้อนนะฮะในช่วงนี้แปลว่า เข้าปุ๊บออกปั๊บนะครับเงินร้อนเหมือนเหมือนกับอะไรที่ร้อนๆเราจับได้ไม่นานแป๊บมันก็ต้องวางทิ้งเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นเช่นเดียวกันนะครับเงินเข้าปุ๊บออกปั๊บนะฮะแล้วก็มีรายจ่ายปุบปับฉับพลันเข้ามาแต่ข้อดีถ้าใครค้าขายวันนี้ขายดีนะครับมันยังมีโอกาสที่จะมีคนช่วยเหลือนะครับหรือลูกค้าเก่าๆกลับมาลูกค้าใหม่ก็สามารถที่จะเก็บแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดเป็นลูกค้าเก่าได้ในอนาคตนะครับก็ถือว่ามองมุมของลูกค้าเป็นวันที่ดีครับแต่เรื่องการใช้เงินโดยทั่วไปนะฮะก็ต้องระมัดระวังมันมีค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันอย่างที่บอกนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็อีกอย่างครับในช่วงนี้มีไอเดียใหม่ๆนะครับเกิดขึ้นคุณถ้าอยากขยับขยายเรื่องงานนะฮะทำได้นะครับหาอะไรที่ทำหาอะไรที่แบบ เป็นงานพิเศษได้ก็ทำไว้นะครับโอเคเนาะความรักครับช่วงนี้คนที่โสดนะครับช่วงนี้ดวงเด่นนะฮะโอกาสที่จะพบเจอพูดคุยกับใครที่เราพึงพอใจนะครับค่อนข้างจะดีเป็นพิเศษครับแปลว่าระยะนี้มุมดาวความรักพอที่จะคาดหวังได้ความรักอย่างนะครับในช่วงนี้ คนที่เข้ามานะครับก็ยังพอจะคุยแต่ว่ามันจะมีเข้ามาเตรียมเข้ามามากกว่าเดิมอีกนะต้องบอกอย่างนี้นะครับฉะนั้นถ้ามีอยู่แล้ว ก็เตรียมมีคนใหม่ๆเข้ามาอีกแต่อาจจะเข้ามาพูดคุยทั่วไปนะครับมันจะไม่ได้แบบเข้ามารุกไวเกินนะฮะแล้วก็คนที่มีคู่เป็นแฟนความรักวันนี้เด่นนะครับ การที่จะให้ช่วยเหลือหรือทำอะไรก็ตามดีแต่ว่ามุมดาวความรักนะครับหรือคู่ครองดาวแฟนเราคือดาวพระจันทร์นะฮะโคจรช่วงนี้โคจรเป็นนิจนะครับ หนึ่งเขาป่วยไข้ไม่สบาย สอง ช่วงนี้เขามีปัญหาเรื่องส่วนตัวพอสมควร แต่สามเขายังสามารถช่วยเหลือหลายๆอย่างเราได้เพราะว่าโคจรอยู่ตำแหน่งเรียกตำแหน่งราพะนะครับก็ยังพอจะช่วยเหลือหรือไหว้วานอะไรบางอย่างได้แต่ด้วยส่วนตัวเขาเขาจะยุ่งๆพอสมควรครับสุขภาพร่างกายปวดหัวจุกเสียดแน่นท้องวิงเวียนศีรษะท่านอยู่ในวัยสวความดันแล้วก็ไมเกรนนะครับระวังเรื่องของ เบาหวานด้วยนะครับต่อมาชาวราศีกุมฮะกิจกรรมภารกิจนะครับที่ทำวันนี้มีความราบรื่นนะครับมากยิ่งขึ้นดาวพระจันทร์ย้ายนะครับย้ายรอบนี้ก็ย้ายไปในมุมที่ดีขึ้นนะฮะคนราศีกุมนะครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขแก้ปัญหาเจรจาต่อรองสำเร็จมุมดาวพระจันทร์โคจรมาอยู่ในตำแหน่งของการงานนะครับดาวพระจันทร์มาจากเรียกว่าเรือนภพอลินะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่ามีงานแก้ปัญหางานขอให้ช่วยงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของ คนที่ขอให้เราไปทำอะไรบางอย่างแทนอะไรพวกนี้นะครับก็ได้แปลว่าช่วงนี้ปัญหาทั้งงานหลักเราก็ทำ แล้วก็งานรองหรืองานพิเศษนะครับคือมี งานที่เขาทำไม่ได้แล้วเราก็ให้ไปช่วยนะครับประมาณนี้ครับรวมถึงวันนี้งานหลักเราทำทำทำอยู่นะฮะอยู่ๆปัญหาปุบปับฉับพลันก็เกิดขึ้นนะครับแปลว่าเราทำงานอะไรก็ตามให้รู้ว่า มีอุปสรรคอยู่ๆมีปัญหาแบบผุดขึ้นมาโดยที่ไม่คาดคิดประมาณนี้ด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องกลัวเพราะว่า มุมดาวเกี่ยวข้องเรื่องการแก้ปัญหายังเด่นอยู่นะครับ ดูยุ่งๆนะฮะถ้ามองนะครับต่อมาครับแต่ว่าเป็นการยุ่งที่ดีนะฮะ ช่วงนี้ดวงเด่นเรื่องของคำพูดวาจาต่อรองหรือว่าซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนดาวพุธนะฮะอยู่ในตำแหน่งการเงินนะครับพูดเป็นเงินเป็นทองดาวศุกร์กับดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งการเงินไอเดียหรือว่าซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จนะครับไอเดียสามารถเป็นเงินเป็นทองได้การแก้ปัญหาการเจรจาต่อรองสำเร็จนะครับแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ เรียกว่ามุมดาวความรักนะครับระยะนี้เอาเรื่องการเงินนิดนึงนะฮะระยะนี้ถ้าใครที่เดือดร้อนเรื่องการเงินนะครับจะมีวิธีแก้มีทางออกนะครับมุมดาวการเงินโดดเด่นในการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนมากเลยนะครับแล้วก็คุยเจรจาเรื่องเงินทองก็ดีครับหรือว่าจะซื้อของที่ถูกใจบางคนอาจจะไม่ได้ค้าขายแต่ มีปัญหาที่ต้องแก้นะครับหรือมีเหตุผลก็ไหนก็ตามที่จะทำธุรกิจธุรกรรมเรื่องของเงินทองนะครับวันนี้ดีนะฮะทำได้แล้วก็ดวงสำเร็จด้วยนะครับมีคนช่วยเหลือด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของความรักนะฮะระยะนี้คนที่ ปวดเรื่องมีคู่นะฮะจะปวดหัวหน่อยนะครับไม่ค่อยได้ดั่งใจนะฮะบางที มีเหตุให้แบบทะเลาะแบบเบาะแว้งเล็กๆนะครับหรือเรื่องอะไรที่ทำให้เรางอน น้อยน้อยใจนะครับบางเรื่องไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ให้รู้ว่าโอเควันนี้อาจจะ อารมณ์แบบหม่นๆนิดนึงนะครับเหมือนสภาพดินฟ้าอากาศมันจะดูหม่นๆนิดนึงนะครับในช่วงนี้ก็ หรือว่าประเภทแบบฝุ่นหรือหมอกเยอะอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันจะความรักมันจะดูหม่นๆนะครับมันไม่เสียหายแต่ว่ามันไม่แบบสดชื่นยิ้มร่าเริงเบิกบานสักเท่าไหร่นะครับไม่เป็นไรก็ค่อยๆประคองกันไปนะครับช่วงนี้โฟกัสเรื่องของเงินกับงานไปก่อนแล้วก็แล้วก็ถ้าอะไรที่มันถ้าความรักเริ่มดีเดี๋ยวจะบอกล่วงหน้านะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ประคองประคองยิ้มแย้มแจ่มใสไปอย่าไปคุยเรื่องอะไรที่มันฟังแล้วเครียดนะครับคุยเรื่องสบายๆใจกันไปก่อนนะฮะโอเคครับต่อมาฮะเรื่องของ คนที่โสดนะฮะระยะนี้คนที่โสดมีดวงช่วงนี้มีเสน่ห์การพูดคุยใกล้ชิดกับใครเขาก็จะรู้สึกดีนะฮะแล้วก็ชอบเรานะครับแล้วก็คนที่โสดมีโอกาสที่จะถ้าคุยกับใครนะครับช่วงนี้มีความคืบหน้าจะสนิทชิดเชื้อกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับโอเคนะแล้วก็สุขภาพร่างกายครับมีปัญหาเรื่องของการปวดหัวร้อนในแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องนะครับช่วงนี้วิงเวียนศีรษะเป็นพิเศษนะฮะโอเคครับต่อมาชาวราศีมีนฮะ กิจกรรมภารกิจที่ทำนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีนะฮะดาวพุธเนี่ยโคจรทับเนี่ยทำให้เราคุยต่อรองเจรจาสำคัญสำคัญสำเร็จครับดาวศุกร์โคจรอยู่คู่กับดาวพุธนะครับมันเป็นดาวเสริมกันนะฮะฉะนั้นการที่เราคาดหวังนะครับเรื่องของเงินทองเรื่องของโชคลาภเรื่องของความสำเร็จอะไรก็ตามวันนี้หรือภารกิจใดที่ต้องการทำให้มันสำเร็จวันนี้แนวโน้มนะครับเป็นไปได้ด้วยดีครับวันนี้ผลงานเป็นบวกมากกว่าลบ แล้วก็ ดาวพระจันทร์นะฮะวันนี้โคจรเขาเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งเรือนภพสุภะนะครับหมายถึงความสุขแปลว่าเป้าหมายหรือว่าสิ่งที่เราคาดหวังนะครับแนวโน้มจะประสบความสำเร็จนะครับมีคนช่วยเหลือในสิ่งที่เราต้องการด้วยนะครับทีนี้ครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังครับในช่วงนี้คือลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับป่วยไข้ไม่สบายนะครับจะมีเหตุปัจจัยให้เราห่วงวิตกกังวลครับลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงนะครับช่วงนี้ก็ดูแล เขาเหล่านั้นให้ใกล้ชิดเป็นพิเศษครับรวมถึงนะครับในวันนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายมันจะหมดไปกับเรื่องของ ก็เรียกคนในครอบครัวหมดไปกับเรื่องของอาหารการกินนะครับอาจจะชอบทานแล้วก็ช่วงนี้รู้สึกว่าแหมทานบ่อยนะครับ น้ำหนักตัวจะเพิ่มนะฮะแล้วก็มีการนัดหมายบ่อยครับ เป็นการนัดหมายกับพรรคพวกเพื่อนฝูงคนรู้จักนะครับไม่นัดหมายก็มีคนมาหาอะไรก็ตามคือช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งสังคมนะครับมีคนรอบตัวเข้ามาหรืออีกอย่างหนึ่งคือมีคนอยากให้ช่วยเหลือด้วยนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามเราเองช่วยเหลือเขาได้นะครับแล้วเขาก็มีคนที่ช่วยเหลือเราได้ด้วยเช่นเดียวกันมีอะไรก็ปรึกษาหารือกับคนที่เราอยากให้ช่วยครับก็สำเร็จนะครับระยะนี้ข้อหนึ่งคือต้องระมัดระวังคือดาวอาทิตย์ที่โคจรอยู่ตำแหน่งเขาเรียกว่าเรือนภพ วินาศนะครับฉะนั้นมันจะมีเหตุด่วนปุบปับฉับพลันหรือปัญหาปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นนะครับระวังเข้าของเครื่องใช้ส่วนตัวหรือของใช้ในบ้านพังเสียช็อต ซ่อมหรือต้องซื้อใหม่อะไรประมาณแบบนี้ครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้ในบ้านหรือของติดตัวครับเดี๋ยวระมัดระวังครับช่วงนี้มันเริ่มรวนๆนะครับหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทางก็เรียกว่าต้องหมุนเงินเยอะหน่อยนะครับแต่ก็หมุนเงินได้ทันนะฮะไม่ต้องกลัวเนาะประการนึงนะครับในช่วงนี้มุมดาวห้องเกี่ยวข้องเรื่องของการเงินอย่างที่บอกว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเนี่ยถามว่ามันรอดไหมก็รอดนะครับ ถามว่ารอดแบบเครียดไหมรอดแบบตึงๆนะฮะต้องตึงๆสมองหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้เครียดที่สุดแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะมันก็เลยกังวลนะครับก็ให้รู้ว่าอย่างหักลบกลบหนี้แล้วนะครับก็ยังพอจะหมุนเงินได้ทันพอจะพ้นวิกฤตหรือพอจะมีเงินเหลืออยู่บ้างอะไรประมาณนี้ครับทีนี้เรื่องของความรักนะครับในระยะนี้คนที่โสดเนี่ยเป็นช่วงที่ดวงดีนะคนที่โสดช่วงนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับถ้าคนถ้าใครคุยกับเราครับช่วงนี้เขาจะรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่าชอบเราเป็นพิเศษนะฮะระยะนี้อย่างครับดาวคู่ครองคนรักคือดาวพุธนะฮะโคจรมาทับ แล้วก็อยู่คู่กับดาวพฤหัสคือดาวประจำตัวของเรานะครับช่วงนี้ถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยเราเป็นต่อนะหรือว่าถ้าจะขอให้ช่วยเหลือนะครับหรือว่าเราจะเอ่ยปากให้เขาทำอะไรให้ครับแนวโน้มก็สำเร็จนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงเด่นเรื่องของความรักความใคร่ความเมตตานะฮะ ช่วงนี้ก็จะให้แฟนช่วยเรื่องอะไรก็ตามก็คุยกับเขานะครับก็โอกาสจะสำเร็จมีครับแต่ต้องระมัดระวังนิดนะครับในระยะนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองนะครับหรือว่าแฟนระมัดระวังคนใหม่ๆเข้ามานะครับมาทางฝั่งเราหรือฝั่งแฟนเราอะไรก็ตามก็ให้ระมัดระวังเรื่องของรักซ้อนซ่อนเงื่อนครับแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับในระยะนี้คือดวงตามีปัญหามีการปวดหัวครับหัวตึงๆตึงสมองดวงตาแล้วก็ความดันนะครับ แล้วก็ระวังเรื่องของน้ำหนักตัวท่านนี้ในวัยสวครับมีอาการปวดหลังนะฮะแล้วก็ปวดท้ายทอยครับช่วงนี้เหมือนกับนั่งนานหรือว่าใช้สายตาเยอะมีปัญหาเรื่องดวงตาสายตาครับและอีกอย่างที่ต้องระวังคืออาหารเป็นพิษนะครับคือจะป่วยเพราะอาหารได้นะฮะมาดูบทสรุปครับคนราศี มังกรฮะเสน่ห์ราศีมังกรเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีเข้มๆนะครับโหงวเฮ้งเด่นของใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมกิจกรรมภารกิจทำครับวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญนะครับการเจรจาติดต่อต่อรองดีการแก้ปัญหาเรื่องยากๆก็จะง่ายมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนนะฮะให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีครับแล้วก็ที่ต้องระมัดระวังข้อนึงนะครับระยะนี้คือ ทำอะไรก็ตามนะครับระยะนี้ระวังกับหลุดตกหล่นผิดพลาดนะครับพยายามช้าแต่ชัวร์ก็ได้ครับหรือว่าต้องละเอียดรอบคอบเป็นพิเศษนะครับอย่าอย่าเร็วเกินนะฮะมันจะพลาดได้แต่อย่างน้อยก็รู้ว่าช่วงนี้ถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามจะมีคนช่วยนะครับมีวิธีทางแก้ทางออกเสมอแล้วก็มีคนมา เรียกว่าให้การ support นะครับมีคนเป็นที่ปรึกษากันนะครับเขาเรียกว่าอย่างน้อยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่มีบารมี มีโอกาส ถ้าจะเดือดร้อนหรือจะมีปัญหาหรือจะมีอะไรที่ไม่ค่อยชอบมาพากลนะฮะก็จะมีคนช่วยมีคนทักมีคนเตือนนะครับโอเคเนาะประมาณนี้ครับต่อมาครับชาวราศี กุมนะฮะเสน่ห์ราศีกุมเสื้อผ้าวันนี้เน้น two-tone สองสีครับโหงวเฮ้งเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมกิจกรรมภารกิจนะครับที่ทำคนราศีกุมเนี่ยช่วงนี้มีก็เรียกว่าอารมณ์ร้อนนะฮะอารมณ์เร็วอารมณ์แรงนะครับระยะนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไวขอความช่วยเหลือจากใครครับก็ยังพอได้อยู่นะฮะเพียงแต่ว่าระยะนี้มันมีดวงที่คนมา อยากให้เราช่วยนะครับแบบคนสำคัญสำคัญด้วยนะฮะก็สามารถช่วยได้นะครับแล้วก็ระยะนี้มีโอกาสที่มีธุรกิจธุรกรรมทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินทองดีเคลียร์เรื่องสำคัญสำคัญจะสำเร็จมีเรื่องของดาวพุธโคจรอยู่ตำแหน่งการเงินนะครับระยะนี้ก็เรียกว่าคุยหรือพูดจานะครับหรือว่าติดต่อเจรจาก็เป็นเงินเป็นทองช่วงนี้ก็เรียกว่าพอจะคาดหวังเรื่องของเงินทองได้นะฮะแล้วก็ระยะนี้ครับมุมดาวความรักมันมีเรื่อง แบบหม่นหม่นหมองหมองในใจนะครับบางทีแบบอารมณ์แบบ ขุ่นเคืองเล็กๆนะครับแต่ไม่ใช่แบบทะเลาะนะครับบางทีแบบเราคาดหวังอะไรหลายๆอย่างแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตามนั้นสักเท่าไหร่ฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนี้ จะโฟกัสเรื่องของความรักมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะทุกข์มากกว่าช่วงนี้ไปโฟกัสเรื่องเงินกับงานนะครับความรักก็ให้กำลังใจกันก่อนแล้วก็อย่าเร่งรัดเร่งเร้าแล้วก็อย่าจับผิดกันนะฮะช่วงนี้ความรักมันล่อแหลมต่อการทะเลาะได้ง่ายครับสัมผัสนิดนึงนะฮะมันสะเทือนไปหมดเลยนะครับประมาณนี้นะฮะโอเคเนาะแล้วก็เรื่องของใครที่ มีโปรเจกต์งานหลักๆใหญ่ๆนะครับจะสำเร็จครับในวันนี้ทำงานเชิงรุกดีพูดคุยเจรจาต่อรองหรือว่านัดหมายคนสำคัญก็สำเร็จนะฮะต่อมาครับคนราศีมีนนะฮะเสน่ห์ราศีมีนครับเสื้อผ้าวันนี้เน้นลายๆเข้าไว้ครับลายทางลายขวางลายพรางลายการ์ตูนลายโลโก้อะไรก็ตามนะฮะแล้วก็โหงวเฮ้งเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตานะครับแล้วก็ใบหน้าเกลี้ยงเนียนล้างหน้าสะอาดหรือว่าแต่งหน้าให้ดูผ่องๆนะครับกิจกรรมวันนี้นะครับมีดาวสามดวงโคจรทับและเป็นดาวดีๆทั้งนั้นเลยครับดาวเขาเรียกดาวศุภเคราะห์ดาวแห่งความสุขนะครับช่วงนี้ทำอะไรก็ตามจะสำเร็จมีคนช่วยเหลือแล้วก็มีระวังข้าวของเครื่องใช้มันเสียและมันพังรวมถึงการเดินทางระยะสั้นมีแล้วก็ภารกิจเดี๋ยวจะเพิ่มเติมเข้ามานะครับมีภารกิจใดที่ทำอยู่หรือว่างานอะไรที่ทำอยู่เดี๋ยวจะมีคนมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มเติมเข้ามาแล้วเราก็สามารถทำได้ด้วยครับแต่ระยะนี้หมุนเงินเยอะหน่อยครับหรือว่าหมุนเงินแรงหน่อยก็ save save ประหยัดนิดนึงแล้วกันนะครับโอเคนะฮะจบครับขอบคุณที่ตามนะครับถ้าได้ฟังในช่วงกลางคืนขอให้หลับสบายหลับฝันดีฮะส่วนที่ฟังวันรุ่งขึ้นขอให้คิดอ่านประการใดสำเร็จมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับเป็นกำลังใจเสมอนะฮะพรุ่งนี้เจอกันครับผมรออยู่ที่นี่ที่เดิมครับตลอดเวลาฮะแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันทุกท่านด้วยนะสวัสดีครับ